FC เจอแตงอีกแล้วนะคะเนาะ โอ้ อันนั้นเน่าไปเลย โดนตัดยอดหรือเปล่า เน่านะ โอ้ย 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 นี่นะคะ แตง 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 แตงนะคะเนาะ แตง อันนี้เน่าไปเลย เสียดายเนี่ย ไม่เห็นมันนะ แต่โดนตัดยอดนะ สงสัยคนตัดหญ้าตัดยอดมัน ตรงนี้นะคะ ทำยังไงดี เก็บไปไว้ข้างบนเนาะ เดี๋ยวก็โดนตัดอีกนะคะ เก็บยอดขึ้นไปไว้ข้างบน โดนตัดยอดนะคะ แตงนะคะ เน่าไปเลยเนี่ย ลูกนี้เน่า ลูกนั้นกำลังนี่อยู่ ไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่านะคะ มันยังไม่ทันสุก แตงนะคะ แตง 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 ดอกข่านะ ชะอม ชะอมขึ้นสูงแล้ว ต้องตัดแล้วนะ ชะอมขึ้นสูงแล้วนะคะ ลำไย หาเห็ดโคน เมื่อวานเจออยู่นะ ได้หลายดอกอยู่นะ เห็ดโคนนะ นะคะ หวานอยู่ไหมลำไย หมวก หาเห็ดโคน นี่เหรอ ขึ้นเอาที่นี่เหรอลำไย หาเห็ดโคนอีกนะคะเนาะ ต้นนี้ยังได้อยู่ก้า หวานอยู่ไหม เดี๋ยวดูก่อน หาอะไรสอยเอาก่อนนะคะเนาะเนี่ยเนาะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ เจอแตง เจอแตงนะคะ ก็มาต่อ หาลำไยต่อ หวานอยู่ไหม หวานอยู่ไหม ลองชิมดูก่อน ความหวานมันจะหมดแล้ว หวานอยู่ หวานอยู่